นักงานประจำนะคะ ยื่นซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำนะคะ อนุมัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอสค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับแนนนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะรังสิตคลองสองธัญบุรีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาส่งมอบรถนิสสันนาวาร่านะคะ เอ็น พี สามร้อยนะคะ ให้พี่เอสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของพี่เอสนิดหนึ่งนะคะ ว่าตัดสินใจยังไงมาจองรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ ตรงนี้เนาะโอเคค่ะแล้วสอบถามนิดนึงค่ะ วันที่พี่เอสอะค่ะ จองจัดไฟแนนซ์ตรงนี้ค่ะพี่เอสไม่ได้เห็นรถจริงด้วยเนาะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วก็ของเรามีบริการให้ถึงที่จังหวัดนครนายกเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ใช่ครับ
วันที่พี่เอสอะค่ะ จองจัดไฟแนนซ์เสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
อ่าไม่เสียสักบาทเลยครับ
ค่ะ ของพี่เอสอะค่ะ ยื่นซื้อคนเดียวต้องบอกก่อนว่าเป็นพนักงานประจำนะคะ ยื่นซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำนะคะ แล้วก็อนุมัติเร็วไหมคะพี่
ครับอนุมัติภายในหนึ่งวันนะครับ
อ่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆนะคะ ของพี่เอสเนาะแล้วก็พี่เอสตัดสินใจยังไงคะ มั่นใจอะไรถึงมาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเราคะ
ก็ดูจากเพจแล้วก็ติดตามกับพนักงานนะครับเอ่อรถก็สวยนะครับบริการก็ดี
ค่ะ
นะครับก็ข้อสำคัญมีโปรโมชั่นดีๆนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดอ่าคนไหนสนใจ
อ่า
นะครับก็
ฝากเบอร์โทรได้เลยพี่เอสแจ้งเบอร์โทรได้เลย
อ่าทักหาผมหรือว่าโทรหาผมได้เลย
ค่ะ
นะครับศูนย์เก้าสามหนึ่งศูนย์แปดห้าห้าสองเก้าครับ
ค่ะก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นพนักงานประจำนะคะ อยากยื่นซื้อคนเดียวนะคะ สามารถโทรหาพี่เอสได้เลยนะคะ ว่าข้อมูลเป็นตามจริงที่แจ้งไหมเนาะแล้วก็เราจะได้มาพบเจอกันที่โชว์รูมตี๋รถสวย แล้วก็จะได้มารับรถสวยๆเหมือนกันนะคะก็ยังไงวันนี้นะคะแนนอาจจะต้องขออนุญาตส่งมอบรถให้พี่เอสก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ